กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็เจอผมอีกแล้วปลาหมึกนะฮะในช่อง squidio เจ้าเดิมนั่นเองนะครับแหมห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าผมนะฮะผมมีข้ออ้างอีกแล้ว <laughs> คือผมเนี่ยเพิ่งสอบ final เสร็จนะครับซึ่งโหแต่งเพลงทำ full score อะไรกันเดือดมากนะครับก็เพิ่งจะมีเวลาว่างทำคลิปนะก็รีบมาทันทีเลยนะครับคือวันนี้เนี่ยสาเหตุที่มาทำคลิปเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ย มีโอกาสนะฮะผมซื้อ iPad พอดีก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับในมุมของเราเพราะเราก็ตื่นเต้นไงเป็นแบบ iPad Pro เครื่องแรกของเราอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เป็นเจ้าตัว iPad Pro M1 นะครับปี 2021 นะฮะเป็นสี Silver นะครับขนาด 11 นิ้วความจุ 256 นะครับแรม 8 กิกนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์อะไรแบบเป็นกันเองนะครับว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้ผมซื้อ iPad ทำไมและทำไมผมถึงซื้อไซส์ 11 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับมันมีประเด็นหลายอย่างนะฮะที่น่าสนใจเลยทีเดียวเผื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อของตัวเองได้ด้วยนะฮะใครแวะเวียนมาดูก็เชิญชมกันได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับนอกจากเหตุผลที่ผมซื้อ iPad แล้วเหตุผลที่ผมซื้อ 11 นิ้วแล้วเนี่ยผมก็ยังมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับหรือว่าจริงๆมันก็คือข้อดีข้อเสียนั่นเองนะครับว่าผมชอบอะไรบ้างผมไม่ชอบอะไรบ้างเพื่อเพื่อนๆจะได้รู้ก่อนเอาไปซื้อจริงๆเนาะว่า iPad เนี่ยมันมีรายละเอียดเล็กน้อยอะไรบางอย่างนะครับประมาณนี้เนาะซึ่งผมต้องบอกไปก่อนนะครับว่าช่องผมเนี่ยจะไม่เน้นพวกสเปคอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าสเปคเนี่ยทั้งช่องไทยช่องต่างประเทศเนี่ยเขาก็พูดไว้เยอะมากแล้วนะครับผมก็แค่บอกไว้คร่าวๆข้างต้นเมื่อกี้ครับคือหลายช่องเนี่ยบอกไว้เยอะมากเลยนะครับว่ามันมีดียังไงจออะไรมันเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะผมว่าหลายๆคนที่มาดูช่องผมเนี่ยก็คงจะรู้กันแล้วแหละว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะแต่ว่าอาจจะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะอยากมาได้มุมมองอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะผมก็จะมาพูดในรูปแบบของตัวเองแล้วกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันประเด็นแรกกันเลยนะครับผมซื้อ iPad เครื่องนี้มาทำไม ต้องบอกไปก่อนนะครับคือผมเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเป็นคนใช้ MacBook อยู่แล้วใช่ไหมครับผมใช้ MacBook แล้วผมก็มี iPad mini 5 ไว้เล่นเกมนะฮะซึ่ง iPad mini 5 มันก็สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้เหมือนกับ iPad ทั่วไปนี่แหละฮะอาจจะชิปมันแค่อาจจะไม่ได้แรงเท่า iPad รุ่นใหม่ๆแล้วมันก็ตัดต่อวิดีโอได้ มันจดโน้ตได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าปกติเนี่ยผมจะตัดต่อวิดีโอบน MacBook นะครับเล่นเกมบน iPad mini 5 จดโน้ต iPad mini 5 อะไรแบบเนี้ยพอผ่านไปสักพักเนี่ยเรารู้สึกว่า ไอ้สองอย่างเนี้ยมันค่อนข้างจะอยู่แบบชิดขอบเลยมันไม่มีอะไรอยู่ตรงกลางอ่ะคือมันรู้สึกว่าเจ้าตัว MacBook เนี่ยมันก็หนักไปนะฮะจอใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันหนักไปจะจดโน้ตมันก็แบบมันก็จดได้ไม่ flow เท่ากับการจดบน iPad ถูกไหมผมก็เลยใช้จดบน iPad ดีกว่าแต่พอเราจดบน iPad mini 5 จอมันเล็กนะครับพอจอมันเล็กมันก็มีความอึดอัดมีข้อจำกัดเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะรู้ดีนะครับว่ามันเป็นยังไง คราวนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเราขาดอะไรบางอย่างนะครับพก MacBook ก็หนักนะครับ iPad mini 5 ก็เล็กไปนะครับเราเลยรู้สึกว่าเราต้องการ iPad ที่มันเป็นไซส์ปกตินะครับไซส์แบบที่มันทำงานง่ายที่มันมีความ productive มากกว่านะครับในเรื่องการจดโน้ตตัดต่ออะไรแบบนี้แต่งรูปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลักๆเนี่ย point ของผมก็คือผมเน้นพกพานะครับ คราวนี้พอผมเน้นพกพาเนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างจะมีขนาดกระทัดรัดแล้วก็น้ำหนักที่ไม่เยอะเกินไปใช่ไหมครับมันก็เลยมาจบที่เจ้าตัว iPad นะครับตัว 11 นิ้วตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเหตุผลที่ผมไม่ซื้อเจ้า 12.9 นะครับมันก็มีหลายเหตุผลเหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าตัว 12.9 นิ้วเนี่ยมันจะมีจอ Mini LED นะครับเป็นจอประเภทเดียวที่อยู่บน Pro Display XDR เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมนะผมไม่ได้เสพคอนเทนต์ HDR เยอะขนาดนั้นนะครับจริงๆแทบจะไม่เลยแล้วก็งานของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นงานระดับ HDR หรือว่า Pro อะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะครับดังนั้นแล้วเจ้าตัว Mini LED ที่ผมต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยบวกกับขนาดที่มันใหญ่ขึ้นน้ำหนักที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าละ คราวนี้ผมก็เลยมาจบที่ตัว 11 นิ้วมากกว่าเพราะว่าผมเน้นความแบบว่า portable อะไรแบบนี้มากกว่านะครับนอกจากนั้นนะฮะตอนที่ผมไปจับจริงๆก่อนจะซื้อเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าโอเค 12.9 เนี่ยเวลาที่ใครเข้าไปดูใหม่ๆเนี่ยสมมุติว่าคุณยังไม่เคยจับ 12.9 มาก่อนเลยนะแล้วคุณเข้าไปในช็อปใหม่ๆเนี่ยคุณจะตื่นเต้นกับมันมากนะครับมันจอมันใหญ่120 เฮิร์ตซ์แม่งฟินมากฟินตานะครับดูอะไรก็ใหญ่ใหญ่โตไปหมดนะครับมันให้ความรู้สึกแบบมันเต็มอิ่มนะครับแต่ว่าจริงๆเวลาเรามาใช้จริงนะฮะ iPad นะครับถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้แบบว่าเน้นทำงานอยู่บ้านอะไรเงี้ยคุณจะรู้เลยว่าการพก 12.9 นิ้วออกไปทุกวันนะครับ นอกจากมันจะหากระเป๋าใส่ยากแล้วครับหลักๆเลยคือน้ำหนักนะฮะแล้วถ้าสมมุติเพื่อนๆเป็นคนที่ใช้ Magic Keyboard ด้วยแล้วก็น้ำหนัก Magic Keyboard รวมกับตัว iPad Pro 12.9 นิ้วนะครับผมบอกเลยว่าหนักกว่า MacBook Air อีกนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยมันก็จะผิดจุดประสงค์ของเราแล้ว อีกทั้งผมรู้สึกว่า MacBook Air เนี่ยมันก็ยังทำงานระดับ Pro ได้มากกว่าถ้าไม่รวมพวก Touch Screen หรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆนะครับจดโน้ตอะไรเงี้ยพอผมไปเล่นจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยจุดประสงค์อะไรต่างๆของผมเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าตัว 11 นิ้วเนี่ยมันดีกว่าสำหรับผมนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วนะครับข้างต้นก็คือเหตุผลคร่าวๆที่ผมเลือกตัว 11 นิ้วแล้วก็เป็นเหตุผลคร่าวๆที่ผม เลือกซื้อ iPad M1 ตัวนี้นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วต่อไปนะครับผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่ผมชอบแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบในเจ้าตัว iPad Pro M1 ตัวนี้นั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเจ้าตัว iPad Pro M1 ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือขนาดจอของมันนะครับด้วยขนาดจอแค่ 11 นิ้วนะครับผมรู้สึกว่า มันเบากว่า MacBook นะครับมันพกสะดวกกว่านะครับมันทำงานคล่องกว่าอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เราไม่นับรวมกันถึงประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าการตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยมันก็คงจะสู้ MacBook Pro ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมรู้วิธีการใช้งานของมันให้มันแบบให้มันเหมาะสมกับผมนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคนะครับที่ผมจะเอามาใช้งานแทนนะครับอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับสิ่งที่ผมชอบข้อต่อมานะครับนั่นก็คือน้ำหนักมันเบานะฮะ MacBook Pro เนี่ยน่าจะประมาณโลกว่าๆมั้งตัวนี้อาจจะประมาณกิโลนึงหรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันพกง่ายมากๆนะครับแล้วก็รวมทั้ง accessory ต่างๆนะครับผมแทบไม่ต้องพกอะไรมากมายเลยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราพก MacBook เนี่ยถ้าเราจะตัดวิดีโอทำเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันจะต้องมีสายชาร์จแน่ๆครับซึ่งมันหนักมากคราวนี้พอเป็น iPad เนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ออกไปทำเพลงข้างนอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพวกงานวิดีโออะไรเงี้ย ผมพกแค่ iPad เครื่องเดียวนะครับกับหูฟัง AirPods อะไรอย่างนี้นะซึ่งมันก็ทำให้ผมแบบออกไปทำงานได้ครบวงจรของผมแล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆสำหรับผมนั่นเองครับอย่างต่อมาที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือแบตเตอรี่มันอึดมากนะฮะเรียกได้ว่าถ้าประมาณแล้วกันมันอยู่ได้ทั้งวันนะครับถ้าคุณไม่ไปแบบว่า export วิดีโอหนักๆตัดวิดีโอหนักๆหรือว่าเล่นเกมหนักจนเกินไปอะไรแบบนี้นะมันก็จะอยู่ได้ประมาณทั้งวันเลยนะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับ คือผมเอาออกไปข้างนอกเนี่ยยังไม่เคยแบตหมดกลับมานะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าiPad เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแบตมันอึดมากๆนะครับอย่างต่อมานะครับที่ผมชอบมากๆนะครับเกี่ยวกับ iPad ตัวนี้นะครับนั่นก็คือจอมันสวยนะครับอ่ะบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ย Android สวยกว่าเยอะใช่ไหม คือผมจะมาพูดให้ฟังนะครับคืออย่างนี้ Android เนี่ยอย่างเช่น Galaxy Tab S7 Plus ละกันนะครับคือต้องยอมรับว่า Android เนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้ Super AMOLED นะหลายๆตัวตัวท็อปก็ใช้ Super AMOLED กันหมดใช่ไหม เรื่อง Contrast สีสันอะไรมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าคุณได้มาลองจับจริงๆเนี่ยนะครับบวกกับจอ 120 Hz การทัชอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆมาลองก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆลองตอบตัวเองนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับอะไรนะครับเอาแบบลองไปเล่นเลยนะฮะเพื่อนอาจจะพบว่าถ้าไม่ได้มาเปรียบเทียบชนกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะเห็นผลแหละนะครับมันสังเกตได้อยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องการใช้งานนะครับ ทั่วไปนะฮะสีสันอะไรต่างๆผมรู้สึกว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วมันอยู่ในเรทจอที่มันไม่ได้น่าเกลียดอะครับมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหต่างฟ้ากับเหวแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจออะไรนะครับเรื่องการแบบเขียนจดหรือว่าเนี่ยด้วยความมันเป็น full laminate อะไรต่างๆนะครับผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับมันเสพคอนเทนต์ได้ดีนะครับมันความคมชัดอะไรมันได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ติดและผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมก็ชอบสีจอของ iPad อยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่า จอ Android เนี่ยสวยกว่าจริงๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงสังเกตได้นะครับ <laughs> อย่างต่อมาที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือการจดนั่นเองนะครับด้วยความที่จอของ iPad Pro เนี่ยหรือว่าพวกจอเจนใหม่ๆที่เป็นทรงใหม่ๆนะฮะของ iPad เนี่ยมันจะเป็นแบบ fully laminate นะครับก็คือเป็นจอที่ชั้นจอชั้นทัชอะไรต่างๆเนี่ย มันแทบจะเป็นชั้นเดียวกันแล้วก็มันแบบการจดอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยนะครับก็คือเวลาจดเนี่ยรู้สึกว่ามันติดปากกามากกว่านะครับมันอยู่ใกล้ปากกามันเหมือนจดจริงๆนะครับซึ่งจะต่างกับพวก iPad ที่เป็นทรงรูปทรงเก่านะครับเราจะรู้สึกว่ามันมีระยะห่างระหว่างปากกากับตัวหนังสืออะไรแบบนี้นะซึ่งประสบการณ์การจดเนี่ยพวกจอ Full Laminate มันก็จะให้ประสบการณ์การจดที่ดีกว่านั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมชอบในตัว iPad Pro ตัวนี้นั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องกล้องนั่นเองนะครับด้วยความที่มันมี2กล้องเนาะกล้องนี้ก็จะกล้องหลังเนี่ยก็จะเปรียบเทียบได้ประมาณกับ iPhone 11 นะฮะแล้วก็ มีทั้ง LiDAR Scanner นะฮะกล้องหน้านะครับที่มี Center Stage อีกนะครับซึ่งไอ้ Center Stage เนี่ยมันก็เพิ่งมาในตัว iPad Pro ตัวนี้เลยนะครับตัว M1 ตัวนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเริ่มที่กล้องหลังกันดีกว่านะครับคือผมจะไม่บอกความละเอียดอะไรกันนะครับแต่ว่า เมื่อเทียบกับ iPad ทั่วไปเนี่ยนะครับกล้องหลังเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับมีทั้งเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide นะครับมีแฟลชอีกนะครับไว้ถ่ายเอกสารถ้ามืดหรืออะไรเนี่ยก็ยังคมชัดดีนะครับ อาจจะไม่มี Night Mode นะครับก็เข้าใจได้เพราะว่า iPad เนี่ยอาจจะไม่ใช่อุปกรณ์หลักในการถ่ายรูปนะครับอาจจะหลักๆเอาไว้แค่แบบใช้งานทั่วไปนะครับอีกทั้งนะครับที่สำคัญคือกล้องหน้าเนี่ยมี Center Stage นะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็คงจะรู้จักแล้วนะครับก็คือพูดคร่าวๆถ้าใครยังไม่รู้จักนะก็คือกล้องมันจะแบบว่าติดตามหน้าเรานะครับแต่ว่ามันก็ยังรองรับไม่กี่แอปหรอกครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันก็จะแบบเลื่อนตามอะไรอย่างนี้นะครับด้วยความที่เป็น Ultra Wide มันก็เลย crop ได้แบบได้ค่อนข้างกว้างอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติมี2คนเข้ามาในกล้องพร้อมกันมันก็จะ ขยายกล้องออกนะครับเพื่อให้หน้าทั้งสองคนอยู่ในเฟรมนะครับซึ่งเป็นอะไรที่หลายๆคนก็คงจะชอบมากๆใช่ไหมฮะอีกทั้งกล้อง Center Stage เนี่ยยังมีใน iPad mini 6 อีกด้วยนะครับแล้วก็มีใน iPad Gen 9 ด้วยสำหรับใครที่สนใจเรื่อง Center Stage นะครับก็ลองดูรุ่นพวกนี้ไว้ได้เลยนะครับอย่างต่อมาที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือการใช้กับ Ecosystem ของ Apple ทั้งหมดนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะเอา iPad เนี่ยไปใช้เป็น จอที่ 2 ของ MacBook ได้นะครับโดยผ่านระบบ Sidecar นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้จอเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อจอให้มันมากมายนะครับมี iPad อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับอีกทั้งนะฮะถ้าสมมติคุณใช้ AirPods เนี่ยคุณใช้ MacBook ใช้ iPad นะครับใช้ iPhone แล้วคุณใช้ AirPods เนี่ยการสลับไปมาระหว่าง device เนี่ยมันจะง่ายมากๆนะครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณลองใช้ AirPods นะครับแล้วใช้กับ device ของเราเนี่ยมันจะสลับไปมาเร็วมากๆนะครับนั่นคือข้อดีของการใช้ ecosystem เดียวกันนะครับอีกทั้งการส่งไฟล์ไปมานะครับเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ AirDrop นั่นเองนะครับเป็นการส่งผ่านระบบบลูทูธที่เรียกได้ว่าเร็วมากๆนะครับไม่ต้องใช้สายเลยซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับนี่คือเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกแท็บเล็ตที่มันอยู่ใน ecosystem เดียวกันนะครับเพราะว่าเราจะได้ส่งไฟล์อะไรที่มันสะดวกมากกว่านะครับอาจจะไม่ใช่ไฟล์ใหญ่ๆนะครับอย่างมากก็เป็นพวกรูปภาพวิดีโอนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ครับก็จะ สะดวกมากๆเลยครับอย่างต่อมาที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือรูชาร์จตัวนี้นะครับที่เป็น Type C นะครับและอีกทั้งนะฮะตัวนี้เนี่ยยังเป็นพอร์ตแบบ Thunderbolt ด้วยนะครับเป็น USB 4 นะครับซึ่งมันจะทำให้ รับส่งไฟล์ได้เร็วขึ้นนะครับเวลาคุณใช้เสียบไฟล์เสียบแบบเอา external drive มาเสียบโอนถ่ายไฟล์ต่างๆผ่าน Thunderbolt อะไรอย่างนี้นะมันก็จะให้ความเร็วที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไปดูช่องต่างประเทศมาเขาได้ทดสอบแล้วนะว่าจริงๆเนี่ยความเร็วเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่เขาบอกเอาไว้นะฮะจริงๆเนี่ยมันยังเร็วไม่สุดนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องฮาร์ดแวร์อะไรแบบนี้ด้วยเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าบอกไปก่อนว่ามันไม่ได้วิ่งเร็วเท่ากับพวก MacBook ที่แบบว่าเป็น Thunderbolt ชนิดเดียวกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วพวก MacBook จะเร็วกว่านะครับอย่างต่อมาที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือมันสามารถใช้ accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น USB hub ที่เป็น Type C นะครับหรือว่าสายชาร์จอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ร่วมกับ MacBook ได้นะครับเพราะว่า MacBook ก็เป็น Type C เหมือนกันใช่ไหมซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้มันดีมากๆนะครับผมไม่ต้องพกสายชาร์จให้มันเยอะนะครับผมพกแค่อาจจะ สมมุตินะ ถ้าผมต้องเอามันออกไปพร้อมกันเนี่ย ผมพก Macbook เงี้ย ผมมีสายชาร์จ Macbook เนี่ย ผมก็ไม่ต้องพกของ iPad ให้มันยุ่งยากใช่ไหมฮะ USB Hub ก็ใช้กันได้ นี่ก็เป็นความสะดวกมากๆนะครับ หลังจากที่เจ้าตัว iPad Pro เนี่ยก็มีการใช้ Type C นั่นเองนะครับ อย่างสุดท้ายที่ผมชอบนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวลำโพงของมันนั่นเองนะครับ ซึ่งลำโพงของ iPad Pro เนี่ยมันก็จะเป็น 2 ข้างเลยนะครับ ประสบการณ์การใช้งานเรียกได้ว่าดีมากๆนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็น iPad Gen เก่าๆใช่ไหมมันก็จะมีแค่ 2 ตัวล่างใช่ไหมครับ ซึ่งเวลาเราดูแนวนอนเนี่ยมันก็จะออกข้างใดข้างหนึ่งนะฮะ มันทำให้ Stereo Image เวลาเราดูเนี่ยมันจะมีความขัดใจนิดๆนะครับ แต่พอมันเป็นซ้ายขวาแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้การดูหนังหรืออะไรเนี่ยมันได้รับประสบการณ์ที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าดีมากขึ้นนะครับ เวลาผมดูผ่านเจ้าตัว iPad Pro ตัวนี้นะครับ ผมแทบจะไม่ค่อยใช้หูฟังนะครับ ยกเว้นว่าไปนอกสถานที่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ในห้องเนี่ยผมเรียกได้ว่าผมเปิดเต็มที่เลยนะครับ แถมเสียงเนี่ยมันดีมากๆนะครับ ให้มวลเบสอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการรับชม entertainment ต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้บอกสิ่งที่ผมชอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าอวยเกินไปนะครับ จริงๆ ไม่ได้อวยหรืออะไรเลยนะฮะ คือมันมีสิ่งที่ผมไม่ชอบอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็หลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมจะมาบอกเพื่อนๆต่อจากนี้นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบข้อแรกนะครับ ก็คือมันไม่มีสแกนนิ้วนั่นเองนะครับ ใน iPad Air 4 นะฮะ หรือว่า iPad Gen เก่าๆ หรือว่าเป็น iPad mini 6 เนี่ย มันก็จะมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power ใช่ไหมฮะ แต่ iPad Pro เนี่ยมันใช้ Face ID นะครับ ซึ่งเราก็รู้กันดีนะครับว่าในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย Face ID เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าทรมานมากๆนะครับ เพราะว่าคุณจะปลดล็อกทีคุณต้องเปิดหน้ากาก ถ้าคุณไม่เปิดหน้ากากคุณก็ใส่ password บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันก็ไม่เห็นเป็นไรใส่ password แต่คุณต้องเข้าใจว่า เออเขาใส่มาแล้ว แสดงว่าเขาตั้งใจจะให้เราใช้มันเป็นหลักใช่ไหมแต่เราไม่สามารถใช้มันได้เป็นหลักได้ขนาดนั้นนะครับในตอนนี้นั่นเองนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมดูยูทูบเบอร์หลายๆคนรีวิวเนี่ยเห็นเขาเป็นปัญหากัน ผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะขนาดไหนนะครับ แต่พอมาเจอเองเนี่ย มันทำให้ผมรู้เลยครับว่าไม่มีสแกนนิ้วเนี่ยมันลำบากมากนะฮะอย่างเช่น iPad mini 5 มันก็มีสแกนนิ้วใช่ไหมมันสะดวกครับ สแกนนิ้วเนี่ยผมบอกเลยเป็นอะไรที่โคตรจำเป็นนะครับ ซึ่งแพงขนาดนี้นะฮะผมอยากให้มันมีสแกนนิ้วนะครับ เออ มันอาจจะมีเหตุผลทางเทคนิคแหละ หรือว่าเขากักอะไรของเขานะก็ช่างมัน แต่ว่าถ้ามีจะดีมากนะครับ อย่างต่อมาที่ผมไม่ชอบนะครับนั่นก็คือแอปเนี่ยแอปต่างๆ มันยังวิ่งได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากนักนะครับ คืออย่างฮาร์ดแวร์เนี่ยมันเขียนไว้ก็จริงว่าแรม8กิกใช่ไหมฮะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยแอปหลายๆแอปก็ยังวิ่งไม่ถึง 8 ครับ ไม่เกิน 5 ด้วยซ้ำนะครับ เหมือนเราซื้อมาแล้วมันเกินเบอร์ไปครับ มันแบบมันไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพที่เราซื้อไปจริงๆ ใช่ไหมผมรู้สึกว่าเออโอเค มันอาจจะจริงที่เราซื้ออนาคตไว้ก่อนนะครับ แต่บางคนเนี่ยเดี๋ยว 2-3 ปีเขาก็เปลี่ยนนะครับ แอปไม่ทันได้อัปเดตก็เปลี่ยนรุ่นแล้วนะครับ ซึ่งเท่ากับว่าเขาก็เสียเงินไปเปล่าๆใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมันก็ต้องรอแอปอัปเดตกันก่อนนะครับ ถึงจะได้ใช้กันเต็มประสิทธิภาพจริงๆนะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเป็นตัวประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ว่าเออเราควรจะไปตัวไหนดีหรือว่าจะไปตัว 16 กิก1เทไหมอะไรแบบเนี้ยเออก็ต้องดูข้อนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่างต่อมาที่ผมไม่ชอบนะครับ นั่นก็คือแอปต่างๆเนี่ยที่เขาว่ากันว่าดีอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยครับจริงๆแล้วถามว่ามันดีไหมมันดีมากแล้วครับ เมื่อเทียบกับแท็บเล็ตทั่วไปหรือว่าอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับการใช้งานระดับโปรจริงๆนะครับผมบอกไว้เลยว่าการตัดต่อวิดีโอการแต่งรูปอะไรแบบนี้ครับคือใน MacBook เนี่ยยังไงก็ยังชนะนะครับ คือใน iPad เนี่ยมันชนะเรื่อง Touch Screen ครับ แต่ว่าอย่างเช่นการตัดต่อเนี่ยผมยังรู้สึกว่าผมใช้ Luma Fusion นะครับกับเมื่อเทียบกับผมใช้ Premiere Pro ในคอมเนี่ย รู้สึกว่าผมใช้ Premiere Pro เนี่ย มันทำงานได้ละเอียดมากกว่า การเกรดสีต่างๆ เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าในยังไงใน MacBook มันก็ยังชนะอยู่ดีนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่บอกว่า เอ้ย ฉันจะเอา iPad มาเป็นคอมพิวเตอร์หลักของฉันเนี่ย ผมเตือนไว้ก่อนนะครับว่าไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ อย่าฝืนทำให้ iPad คุณเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ คุณจงใช้ iPad เป็น iPad นะครับ อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า iPad มันก็มีข้อจำกัดของมันอีกเยอะเลยครับที่มัน ทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่ากับคอมพิวเตอร์แน่ๆครับ อย่างต่อมาที่ผมไม่ชอบนะครับ นั่นก็คือ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า iPad Pro เนี่ยมันงอง่ายมากนะครับ ถ้าคุณเผลอนั่งทับ เผลอนอนทับ เผลอเอาอะไรเบียดทับ ใส่ในกระเป๋ารวมกับของอื่นเนี่ย มันจะงอง่ายนะครับ ซึ่งมันเป็นสาเหตุทำให้ผมพกมันไปได้อย่างแบบ ค่อนข้างกังวลนะครับ ปกติผมพก MacBook ผมยังไม่กังวลขนาดนี้นะฮะ ซึ่งพอผมกังวลเนี่ยมันเกิดอะไรครับ ผมก็ต้องซื้อเคสที่ดี ผมต้องซื้อกระเป๋าที่ดี ผมต้องซื้อ accessory ที่มันดี กลายเป็นว่าเคสดีๆนะฮะที่มันมีความแข็งแรงสูงอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะมีความแพงนะครับ มันก็จะแพงขึ้นไปอีก กระเป๋าอะไรต่างๆที่ฟังก์ชันมันดีเนี่ยมันก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราซื้อApple มาแพงแล้วใช่ไหมเราซื้อ iPad มาแพงแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมาซื้อ accessory ที่มันค่อนข้างแพงอีกนะครับ ซึ่งมันก็จะต่างกับการใช้แบบ iPhone อะไรอย่างนี้นะซึ่งมันแบบอย่างมากก็แค่เคสอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง iPad เนี่ยคุณก็ต้องดูแลมากกว่าเดิมนะครับ มันก็ทำให้แบบการใช้งานของคุณเนี่ยมันก็จะมีความกังวลนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะนั่นคือสิ่งที่ผมไม่ชอบนั่นเองครับ อย่างต่อมาที่ผมไม่ชอบนะครับ แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วนั่นก็คือ Thunderbolt ที่มันยังเร็วไม่เท่ากับ MacBook นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์แล้วนะครับ ไม่น่าจะใช่เรื่องซอฟต์แวร์นะฮะ ซึ่งฮาร์ดแวร์มันน่าจะเป็นเรื่องข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์ ซึ่งมันน่าจะได้เท่านี้แหละนะครับ ซึ่งผมจำเลขไม่ได้หรอกว่ามันเร็วประมาณไหนนะครับ ไอ้สเปคที่เขียนไว้ไอ้40 gigabit per sec อะไรสักอย่างเนี่ย มันรู้สึกว่าจริงๆ มันไม่ถึงนะฮะ มียูทูบเบอร์ต่างประเทศเขาไปทดสอบนะครับ ผมก็เห็นเลขแล้วมันก็ไม่ถึงจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดเนาะสำหรับใครที่จะเอาไปสายแบบว่าตัดต่อวิดีโอหนักๆ ผ่าน SSD อะไรแบบนี้นะ ก็ต้องอาจจะต้องพิจารณาจุดนี้ไว้ให้ดีนะครับ ลองคำนวณดูว่ามันไหวไหมนะครับ อย่างต่อมาที่ผมไม่ชอบนะครับ นั่นก็คือการจัดการไฟล์ของ iPad นั่นเองครับ คือการจัดการไฟล์เนี่ยมันยังสู้คอมพิวเตอร์หรือ MacBook ไม่ค่อยได้นะครับ มันยังมีความงงๆอะไรบางอย่างอยู่นิดนึง คือถามว่ามันใช้ได้ไหม มันใช้ได้ครับ แต่มันมีรายละเอียดบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า มันยังมีความติดขัดนิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่า Apple ทำเรื่องนี้ได้ดีกว่านี้เนี่ย เป็นอะไรที่perfect มากๆนะครับสำหรับเรื่องไฟล์เนี่ย ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ใครใช้เรื่องไฟล์เรื่องอะไรเนี่ย ลองไปดูรีวิวต่าง ลองของช่องอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ เขาจะมีอธิบายเอาไว้นะครับ เรื่องนี้นะฮะว่าเรื่องไฟล์เนี่ยมันมีปัญหาอะไรยังไงอยู่นะครับ ซึ่งถ้าสมมติใครซีเรียสเรื่องนี้เนี่ยอาจจะรอก่อนก็ได้นะครับ อาจจะรออัปเดตอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าซื้อมาก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่นะฮะ แต่ผมก็แค่มาบอกก่อนนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมชอบและผมไม่ชอบเกี่ยวกับ iPad Pro M1 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ บวกกับดุลยพินิจของเพื่อนๆเองนะว่า ในมุมของเราเนี่ยเราคิดยังไงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับเพื่อนๆมีสิทธิ์จะคิดต่างนะครับ แต่ว่าผมแค่อยากจะมาถ่ายทอดในมุมของผมในสิ่งที่ผมเจอนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อุตส่าห์ดูผมมาจนจบนะครับ ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้นะฮะช่องของผมนั้นใกล้จะ1,000 ซับแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวนะฮะไม่ถึง100คนแล้วนะครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะตั้งแต่ก่อนพันเลย แล้วก็เพื่อนๆใหม่ๆที่เพิ่งมาติดตามจากคลิปนี้จากคลิปไหนก็แล้วแต่นะครับที่เพิ่งมาติดตามผมเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณเช่นกันนะครับที่ไว้วางใจนะฮะมาติดตามผมมาแบบว่าชื่นชอบคลิปของผมอะไรแบบนี้เนี่ยผมค่อนข้างดีใจมากๆเลยนะครับผมไม่คิดว่าตัวเองจะทำมาถึงด้วยซ้ำนะครับตอนแรกนะก็เดี๋ยวเราจะมุ่งไปสู่1,000 ซับด้วยกันนะครับพวกเราทุกคนเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ยังไงก็รอติดตามได้เลยนะครับช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนั่นเองนะครับผมก็มีเวลาทำคลิปทุกอาทิตย์แล้วนะครับสุดท้ายวันนี้นะครับผมจะต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆโย่